หัดกรีดยางเนาะ มันก็มีบาดแหน่จักหน่อยหั่นล่ะมือใหม่เพิ่งได้มาลงสวนกับสวนยางใหม่อีกเนาะ สวนยางคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะมือใหม่หัดกรีดยางก็บ่แม่นสวนเจ้าของดอกจ้าเพราะว่าแอ๋วเด็กบ้านนอกนี่ก็รับกรีดยางเนาะ <laughs> กรีดยางให้เจ้าของสวนน่ะนะแล้วก็มือใหม่ โอ้ยได้หลายมีดแล้วล่ะกรีดได้หลายมีดแล้วล่ะพอได้เต็มโป๊อยู่เนาะ มือใหม่หังก็กรีดได้เท่าไหร่ บ่สิบมีดแล้ววะ <laughs> สิบมีดเนาะวันเว้นวันน่ะนะแอ๋วเด็กบ้านนอกก็กรีดวันเว้นวันเนาะบ่ได้กรีดเอ่อสองมือเว้นมือหนึ่งเนาะกรีดวันเว้นวัน ก็ยังบ่ได้ได้น้ำยางปานใดก็บ่ทันได้เก่งเนาะ หัดไปเรื่อยถือว่ามาหัดมาฝึกมือก็เคย ไปกรีดเอ่อต้นยางที่แบบว่า มัน ผ่านมือมาหลายมือแล้วสินะบนมันอยากสวนยางที่เก่าแน่ผ่านมาหลายมือแน่เนาะ ก็ หัดสวนนั่นกรีดอันนั่นแหละแล้วก็มาหัดกับอันต้นไม้นี่ก็โอ้ยยากอยู่ดอกเว้าก็ถึงก็ได้เนาะ การกรีดยางเนาะมันก็บ่แม่นว่ายากแล้วมันก็บ่แม่นว่าง่ายเฮาต้อง เข้าใจในการกรีด ออกมาหน่อยหลายก็ว่ามัน บ่ถึงท่อน้ำยางผัดว่าเข้าไปหลายผัดว่ากรีดบาดอันแกนเข้าแกนผัดว่า นี่ก็ขยับเข้าขยับออกอยู่นี่แอ๋วเด็กบ้านนอกนี่ก็ได้ จักยามใดก็จังสิอันพอดีเนาะ แต่ก็สิพยายามแบบว่าบ่ให้มันบาดพอปานใดเนาะ ค่อยๆฝึกหัดไปอยู่ที่เฮามือเฮาสังเกตหั่นล่ะ แล้วก็ให้อัน ผู้เพิ่น เคยกรีดมาก่อนมาเบิ่งให้เนาะ อันนี้ก็บ่แม่นสวนเจ้าของดอกจ้าอันนี้ก็ได้แอ๋วเด็กบ้านนอกก็มารับกรีดให้เพิ่นคือกันเนาะ ประมาณห้าร้อยเศร้าต้นนี่ล่ะสวนนี่ห้าร้อยเศร้าต้นเพิ่งกรีดได้ บ่แม่นครึ่งเดือนแล้วบ่ <laughs> ครึ่งเดือนนี่แหละเนาะ เพราะว่ากรีด อันวันเว้นวันก็มีแล้วก็กรีดอัน สองวันเว้นหนึ่งวันก็มีนะ สมผสมประสานกันไป